อัปเดตข่าวดีชาวนา จ่ายเงินค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ลุ้นกดปุ่ม kick off สิบสอง ธันวาคมนี้ โอนเงินตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร สี่จุดหกหนึ่ง ล้านครัวเรือน อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะคุณผู้ชมมีความคืบหน้าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงกำหนดการการโอนเงินรอบแรกค่ะ สำหรับโครงการสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิต สองห้าหกเจ็ด ทับหกแปด ที่ผ่านมานะคะ ที่ทางคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ สาม ธันวาคมค่ะ โดยทางรัฐบาลนะคะจะมีการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือน หรือรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ซึ่งจะใช้งบประมาณอยู่ที่ สามจุดแปด หมื่นล้านบาทค่ะ และจะมีกลุ่มเกษตรกรเป้าหมายที่ได้รับสิทธิ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับหกแปด นี้ค่ะ อยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง ล้านรายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม จากปกติแล้วที่ได้รับสิทธิ์อยู่ที่ สี่จุดแปด หมื่นล้านรายค่ะ เกษตรกรชาวนานะคะ ที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้จะต้องมีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือทางธนาคารธกสค่ะ จะจ่ายเงินได้เมื่อไหร่นั้นนะคะ ล่าสุดค่ะ ทางศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการออกมาเปิดเผยข้อมูลแล้วนะคะคุณผู้ชม ถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือน คาดว่าจะสามารถดำเนินการนะคะ โอนเงินได้ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ จะเป็นการ kick off นะคะคุณผู้ชม เพื่อเริ่มต้นโอนเงินให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับหกสิบแปด เป็นวันแรกค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชม ในเรื่องนี้นะคะอยู่ระหว่างรอทางนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ผ่านสามช่องทางดังต่อไปนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะคือแอปพลิเคชันของทางธนาคารธกส บี เอ เอ ซี Mobile ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ช่องทางที่สองค่ะ กรณีมีการสมัครใช้บริการ บี เอ เอ ซี Connect จะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่าน ไลน์ Official บี เอ เอ Free Summary ค่ะ ช่องทางที่สามค่ะ เป็นช่องทางสุดท้ายนะคะ คุณผู้ชมก็คือสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะคะ ผ่านเว็บไซต์ตรวจสอบสิทธิ์เงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะ ซึ่งสามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปหรือว่าในลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยนะคะคุณผู้ชมเพื่อตรวจสอบข้อมูลการรับเงินของท่านค่ะ ทางด้านธนาคารธกสค่ะ คุณผู้ชมก็ได้มีการโพสต์ผ่านเพจ Facebook นะคะ ซึ่งมีการดำเนินความพร้อมนะคะ ในการสนับสนุนบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวค่ะ ทางบอร์ดธกสมีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะมีการดำเนินโครงการ เริ่มโอนเงินให้กับเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายนะคะหลังจากที่ได้รับรายชื่อนะคะจากกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์ค่ะซึ่งในขณะนี้นะคะกรมส่งเสริมเกษตรและสหกรณ์แต่ละพื้นที่ค่ะก็เร่งดำเนินการนะคะส่งรายชื่อไปยังสาขาธนาคารธกสสำหรับเกษตรกรผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ในบางพื้นที่ก็ได้รับรายชื่อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะในการโอนเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ค่ะสำหรับระยะเวลาในการดำเนินโครงการนะคะการจ่ายเงินช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท เริ่มตั้งแต่วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายนะคะที่จะมีการโอนเงินให้กับเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับสิทธิ์นะคะในโครงการสนับสนุนบริหารและจัดการพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือว่าโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะและทางสาขาธนาคารธกสก็มีการออกมาแจ้งเตือนนะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้ค่ะอย่าลืมตรวจสอบบัญชีธนาคารของท่านให้ถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนการโอนเงินด้วยนะคะกรณีบัญชีโดนปิดบัญชีโดนอายัดจะไม่สามารถรับสิทธิ์เงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทได้ต้องไปแก้ไขข้อมูลก่อนรับเงินนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความล่าช้าในการโอนเงินค่ะกรณีที่ท่านมีบัตร เอ ที เอ็ม นะคะคุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้นะคะว่าบัตรของท่านหมดอายุหรือยังถ้าหากว่าบัตรหมดแล้วนะคะก็ไปต่อให้เรียบร้อยเพื่อการเบิกถอนเงินนะคะจะได้มีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ